สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับวันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาทำชั้นวางสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเวลาครูไปเตรียมตัวก่อนนะครับ และเช่นเดิมครับวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้ๆตัวเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อคลิปก่อนนี้ครูได้พาเพื่อนๆทำ ชั้นวางของที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ครูจะพามาทำชั้นวางของที่เป็นรูปทรงขั้นบันไดครับไปดูครูทำเลยครับและทำตามครูนะครับก่อนอื่นครูก็จะกำหนดรูปแบบ นะครับกำหนดรูปแบบก่อนส่วนขนาดนั้นยังไม่กำหนดรูปแบบก็จะเป็นลักษณะของชั้นวางของแบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยเอียงบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ส่วนขนาดนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีไม้อยู่เท่าไหร่ยาวสุดเท่าไหร่นะครับแล้วเราค่อยมา ดูกันว่ามันจะได้งานออกมาสักเท่าไหร่แต่ว่านี่คือรูปวาดที่วาดไว้ในใจแล้วว่าจะเป็นแบบนี้เนาะโอเคนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีไม้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเก้าเซน นะครับเกือบเกือบเก้าเซนดังนั้นครูจะตัดให้เหลือประมาณสัก แปดเซนนะครับก็เอาเป็นว่าชั้นแต่ละชั้นจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับ จากนั้นก็มาตั้งค่าคมเลื่อยอยู่ที่ประมาณ แปดเซนเหลือนิดหน่อยเผื่อเอาไว้เจียออกเล็กน้อยนะครับแปดเซนเศษๆเนาะโอเค แล้วเราก็ทำการเฉือนไม้ออกให้มันหน้ากว้างแปดเซนนะครับ ส่วนที่เสียไปของหัวไม้ก็ต้องถูกตัดออกไปนะครับจะเหลือเท่านี้ การทำงานกับเครื่องจักรก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ แผ่นนี้ครูจะใช้สำหรับทำเป็นไม้วาง ขั้นบันไดแล้วนะครับ ครูกำหนดไว้ความยาวที่สี่สิบเซนติเมตรก็จะตัดไว้ทั้งหมดสามแผ่น จากนั้นก็จะกำหนดค่าของตัวตั้งนะครับความสูง ของตัวสูงสุดก็คืออยู่ที่ยี่สิบสี่เซนติเมตร ลดหลั่นลงมาเป็นสิบหกเซนติเมตรแล้วก็เป็นแปดเซนติเมตรตามลำดับครับ ตอนนี้ก็เตรียมไม้ที่จะทำขั้นไว้สองชุดนะครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวที่จะมายึดอีกสองชุด ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะใช้ยึดฐานนะครับก็จะอยู่ที่ความยาวยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับตามความกว้างของ หน้าไม้ทั้งสามแผ่น จากนั้นก็นำมาขัดเพื่อให้ลายไม้ชัดยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการกำจัดเสี้ยนที่อยู่บนเนื้อไม้ด้วยนะครับ จากนั้นก็นำทั้งสามชิ้นสามระดับมาเรียงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทากาวยึดกันไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่มีแคมป์เราก็ต้องประกบกันไว้เฉยๆแล้วก็ ยิงเลย และก็นำเส้นที่เป็นเส้นที่จะใช้ยึดฐานนะครับที่เราตัดไว้ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะมาทากาวแล้วก็มาประกบอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับ จัดให้ตรง แล้วจากนั้นก็ใช้ปืนลมยิงตะปูนะครับอัดเข้าไปเลย แต่ต้องให้แน่ใจว่ามันตรงแล้วนะ เมื่อได้ชิ้นงานอย่างนี้แล้วนะครับก็เอามา จับตั้งแล้วก็เลือกไม้วาง พาดลงไปตรงตำแหน่งนี้ ทากาวซะหน่อยแล้วก็ยิงเลย เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษทราย เก็บเสี้ยนเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็นำแลกเกอร์มาสเปรย์เคลือบไว้นะครับเพื่อเป็นการ เสริมลายไม้ให้เด่นยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของชิ้นงานด้วยครับ เอาละเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับงาน คลิปนี้เว้นว่างจากงานเกษตรนะครับก็มาดูครูทำงานสิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็จากอย่างที่เห็นในตอนต้นนะครับก็คือมาจากเศษไม้ไม้ลังเก่าๆนะครับซึ่ง มันก็แทบจะไม่มีค่าอะไรแล้วเรามองเห็นค่าเราก็นำมาทำสิ่งประดิษฐ์อย่างเนี้ยง่ายๆนะครับอย่างที่ครูทำให้ดูก็ลองนำไปทำดูนะครับเผื่อว่าใครที่มี ฝีมือมากกว่าครูก็อาจจะพัฒนาไปในรูปแบบอื่นบ้างก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามช่องของครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับทางด้านบนด้านนี้เป็นสาระดีๆในช่องของครูสวัสดิ์ครับส่วนทางด้านล่างเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการทำชั้นวางของโชว์เหมือนชิ้นนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับคลิปหน้าครูจะนำเสนอในเรื่องอะไรติดตามครูไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ